องุ่นบ้านสวนพอเพียงกลางทุ่งจิกรากข่านะคะ อยู่ซอยสามกลางทุ่งนะคะ เริ่มเลื้อยแล้วนะคะ องุ่น อันนี้เป็นแปลงที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ อีกสองสายพันธุ์นะคะ ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ เลื้อยขึ้นไปแล้วนะคะ